มีคนขึ้นมาบนกุฏิแล้วก็
ขอยืมหน่อย 3,000 3 วันผมเอามาคืนอาตมาไม่อยากเชื่อเธอตัวมันโกนหลวงพ่อเลย
ปรากฏว่าเอาปืนมายิงหลวงปู่ต่อหน้า
อยากให้เขาเจริญเราเจริญอยากให้เขารวยเรารวยตรงกันข้ามอยากให้เขาตายเราตายนะ
ขอบารมีของหลวงพ่อวลาแห่งวัดโพทอง บารมีแห่งพญาครุฑขอบารมีของครูบาอริยชาติอริยจิตโตแห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณขอบารมีของหลวงพ่อช้างแห่งวัดจุกเชอขอบารมีของหลวงพ่อสุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นและขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้าเมืองไทยดลบันดาลให้คนมีบุญได้เห็นคลิปนี้และมาช่วยสร้างวัดสร้างกุฏิพุทธประวัติของหลวงปู่สอนอัฏฐโคสโลแห่งวัดโคกสะพานขาวได้สร้างวัตถุสถานเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทยเป็นร้อยปีพันปีด้วยเถอะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผมอยากถ่ายทอดภาพชีวิตของพระเกจิบ้านนอกท่านหนึ่งนะครับท่านชื่อว่าหลวงปู่สอนอัฏฐโกสโรพระบ้านนอกที่เรียบง่ายสมถะปัจจุบันนะครับถึงท่านจะมีชื่อเสียงมีสานุศิษย์ศรัทธาท่านทั่วฟ้าเมืองไทยแต่ทุกวันนี้ท่านยังมีชีวิตเรียบง่ายอยู่ใต้หลังคามุมจากอยู่เลยครับและวันนี้นะครับผมขอนำภาพที่ผมนำยาคูไปถวายท่านเพื่อที่ผมนะครับจะไปขอคาถาเศรษฐีจากท่านเพื่อเป็นมงคลในการประกอบธุรกิจของผมมาให้คุณดูอีกสักครั้งครับคาถาเศรษฐีที่หลวงปู่สอนท่านมอบให้ผมซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเป็นคาถาที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายผมกลับตาสว่างและได้รู้ว่าคาถาเศรษฐีนั้นคือสิ่งนี้ครับ คำว่าได้รับได้รับได้รับเนี่ย หลวงปู่คิดมาได้ยังไงอ่ะหลวงปู่นี่เป็นปริศนาธรรมที่ยิ่งใหญ่มากเลย
อันนี้เป็น ยิ่งใหญ่มากๆเป็นคำสัมผัสหลวงพ่อใช้มาตั้งแต่ เท่าไร50-60 ปีแล้ว
50-60 ปีแล้วหลวงปู่
คำสัมผัสพจน์
ครับ
เจริญด้วยบารมี
เจริญด้วยบารมี
เจริญด้วยทรัพย์
เจริญด้วยทรัพย์
สองอย่าง
ครับ
เราขยันเสกทรัพย์บารมีเกิดขึ้นให้ทำให้ครบ9 เดือนจะเห็นผลเอง
ครับ
ขยันสวดด้วยความศรัทธานะ
ครับ
เช้าเย็นเช้าเย็นกลางวันไม่เลือกก็ทำมาถือว่ายอดเยี่ยม
หลวงปู่ครับเมื่อกี้หลวงปู่สอนลูกศิษย์ทุกคน
แต่มาว่ายอดเยี่ยม
ครับ
อยากให้เขาเจริญเราเจริญ
ครับ
อยากให้เขารวยเรารวย
ครับ
ตรงกันข้ามอยากให้เขาตายเราตายนะ
อ๋อคิดแบบไหนกับเขามันสะท้อนกลับมา
นั่นแหละ อย่าไปคิดชั่วช้าลามกอย่าไปคิดเอารัดเอาเปรียบเขา
ครับ
คิดแต่ว่า ทำไง พี่น้อง คนไทยเราจะเจริญในศีลในธรรม
ครับ
เจริญด้วยการไม่เอารัดเอาเปรียบ
ครับ
หลวงพ่อชอบมากที่สุด
ครับ ดังนั้นอยากให้เขารักเราก็คิดดีกับเขาใช่ไหมฮะ
ต้องรักเขา
เราต้องรักเขา เราต้องรักเขาอยากให้คนรักเรารักเขาก่อน
นั่นรักเขาก่อน
อยากให้คนเมตตาเราเราก็เมตตาเขาก่อน
ใช่ถูกต้องที่สุด
ครับ นี่คือปริศนาธรรมที่หลวงพ่อพยายามบอก
หลวงพ่อชอบสายนี้พูดสายอื่นก็ไม่อยากฟัง
ครับ
คือมันเป็นทางอ้อมตรงนี้มันทางตรงๆเลย
ครับ
หลวงพ่อก็อยู่ตามภาษา พระผู้เฒ่า
ครับ
ด้วยความเมตตาปราณีคน มาดีมาร้าย
ครับ
พูดด้วยหมด
ครับ
แต่ถ้ามาร้ายก็ ให้ธรรมะไปมั่ง
มีอยู่วันหนึ่งมีคนขึ้นมาบนกุฏิแล้วก็เป็นเหมือนแบบเข้ามาขอเงินไหม
ไม่ยืม
เขามายืมเงินมาขอเงินหลวงพ่อ
หลวงพ่อ มันไม่ขอเขายืม
เขายืมนะเขายืม
หลวงพ่อผมจะมีความจำเป็นมากขอยืมหน่อย 3,000 3 วันผมเอามาคืน3 วันนี่ฟังแล้วมัน แปลกๆถ้า3
ครับ
วันมันได้มันจะมากู้มายืมทำไม มันต้องรอวันที่
<laughs> ครับ
3มันก็ได้คืนนะเนาะ
ครับ
ก็เลยตอบมันอาตมาไม่อยากเชื่อเธอถ้าคิดว่า3 วันจะมีรายรับเธอรอเอาอีก3 วันเธอก็ได้แล้ว
อือฮึ
เมื่อกู้ฉันทำไมโอ้มันโกรธหลวงพ่อเลย
ทำ ปรากฏว่าเอาปืนมายิงหลวงปู่ต่อหน้า เขายิงมาแล้วทำไมหลวงปู่มันยังนั่งอยู่แบบนี้ได้ครับหลวงปู่
นั่งได้ เพราะปืนมันไม่ออก
ปืนไม่ออก
ปืนไม่ออกไม่ใช่เก่งไม่ได้เลยนะ
ครับ
ก็คิดว่า พระพุทธเจ้าต้องคุ้มครองคนมีธรรมะ
นี่ฟังนะฮะที่ปืนเนี่ยนะครับยิงไม่ออกไม่ใช่เพราะหลวงปู่มีของหลวงปู่บอกว่าพระพุทธองค์นะครับพระพุทธเจ้าท่านรักษา
ท่านรักษาคุ้มครองเรา
ท่านคุ้มครองคนที่มีธรรมะนี่คือเรื่องที่หลวงปู่เล่าให้ฟังสำหรับผมคือปาฏิหาริย์
อยากฝากให้ญาติโยมเอาไปใช้หน่อยต้องพยายาม ให้มีธรรมะประจำตัวประจำกายประจำใจด้วยการกระทำพูดคิดให้เก่งเรื่องธรรมะ ให้เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์อีก 5-6 อย่างให้เคารพให้ได้
ครับ
จะเป็นจะตายช่างมันขอเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่ง
ครับ
ที่พึ่งอันอื่นของข้าพเจ้าไม่มีอยากให้พูดกันแบบนี้
หลวงปู่ครับแล้วพอเขาจะทำร้ายหลวงปู่แล้วสุดท้ายเขาทำไม่ได้เขากระโดดหนีไป
กระโดดนี้ไป พ่อกระโดดตาม
หลวงพ่อกระโดดตาม <laughs> หลวงพ่อเชื่อไหมถ้าวันนั้นนะเหตุการณ์ไม่เป็นแบบนี้เขาบาปมากนะเขาเองก็ยังมีบุญนะที่แบบว่า
เขายังมีบุญหลวงพ่อไม่เล่าให้ใครฟัง
ครับ
บอกแต่ลูกชาย
ครับ
ลูกชายมีอยู่2 คนเขาบอกว่าให้ไปแจ้งโรงพัก
ครับ
หลวงพ่อว่าไม่แจ้ง
ไม่แจ้ง
มันมาไม่มันก็กูตายเลย
<laughs> ครับ
ธรรมะต้องคุ้มครองกูเลยไม่แจ้งเท่าทุกวันไม่บอกใคร
ครับ
ที่รู้ก็คุณ
มีผมใช่ไหมฮะ หลวงปู่ท่านเมตตาเล่าให้ฟังคือหลวงปู่กำลังจะบอกว่าถ้าคุณมีศีลมีธรรมคุณอยู่ในความดีที่แข็งแรงนะครับพระพุทธองค์ท่านจะคุ้มครองคนที่มีศีลมีธรรม
คุ้มครองมากๆเลยให้เชื่อมั่นนะเชื่อมั่นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหนึ่งในโลกไม่มีสอง
ครับ
ยังไงกูก็ มีที่พึ่งอันเกษมสูงสุดอยู่แล้วที่พึ่งอันอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
ครับ ครับ
คำนี้พูดจนถึง
<laughs> ครับ เดือนนี้เป็นเดือนกฐินนะครับจะมีกฐินทุกวัดเลยใครมาวัดโคกสะพานขาวได้มานะครับแต่ถ้าใครอยู่ไกลนะครับอยู่จังหวัดไหน
ก็ทำจังหวัดนั้น
ทำจังหวัดนั้นทำวัดใกล้บ้าน
อย่าไปเปิดเจอเที่ยวเตะหาวัดรวยๆวัดจนๆนี่ยิ่งไปทำดี
จำเป็นไหมอยากได้บุญเยอะต้องไปวัดรวยๆต้องไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเขารวยของเขาอยู่แล้ว
ครับ
มันเรื่องอะไร
ครับ
เราต้องหาวัดจนๆแล้วก็ต้องพระเจ้าอาวาสต้องมีศีลมีธรรมด้วยเราต้องช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ครับ
วัดวาบ้านเราให้เจริญแต่ก่อนสมัยก่อนเนาะวัดไหนดังๆเขานิยมไป
ครับ
ทำบุญอยู่บ้านตัวเอง10 บาท20 บาทแต่ถ้าไปวัดดังๆเป็นหมื่นหลวงพ่อด่าโอ้ยมึงก็โง่จิ๊บปึงเลยนะ เขารวยหรือไปเพิ่มเขาช่วยบ้านเราห้องน้ำเก่าๆพังๆ ก็ซ่อมขึ้นทำขึ้นก็กุฏิเก่าๆล้างๆก็ทำ
ครับโรงเรียนเด็กจนๆเนี่ยนะ
นั่นแหละ เอาเงิน
บ้านเราเนี่ยพัฒนาก่อน
ทำไมหลวงพ่อรู้ว่าเขาทำที่อื่นเป็นหมื่นผัวเขามาเล่าหลวงพ่อโอ้ยผมเบื่อจะตายแล้ว เมียผมทำอยู่บ้านตัวเอง20 บาทไปวัดรวยๆก็เป็นหมื่นแถมผมต้องเสียเวลาขับรถพาไป
<laughs> จริงๆทำที่ไหนก็ได้
อยู่ที่ใจเรา
อยู่ที่ใจเรา
หลวงพ่อบอกเขาทำบุญเริ่มต้นได้ตั้งแต่4 บาทขึ้นไป
ครับ
4 บาทคืออะไรเยอะ
4 บาทคืออะไรหลวงปู่
1 ตำลึง
1ตำลึงอ๋อ1ตำลึงคือเงินสมัยก่อน4 บาทเท่ากับ1ตำลึง
นั่นแหละ
อ๋อครับ
บ้างงั้นหลวงพ่อ ผมมีเงิน4 บาทจะเอาไหมเนี่ยผมจะทำ4 บาทมันก็เยอะกว่า3เอามาเลย
ครับ
4 บาทมันเยอะกว่า3 บาท
อ่าอ่าอ่า
นี่หลวงพ่อทำไม เบี่ยงบ่ายพูดได้ดีจังเลย
อือฮึ
ศรัทธาหลวงพ่อเลยทำบุญมา4 บาท
มีคนหนึ่งไม่มีตังค์เลยทำบุญมา4 บาท
4 บาท
แล้วไงต่อครับหลวงปู่
กลับไปบ้านประมาณ 2-3 เดือน
ครับ
กลับมาใหม่ หลวงพ่อ ผมรู้แล้วว่าหลวงพ่อชอบ 4เที่ยวก่อนผมถวาย4
ทำไมฮะ
บาทหลวงพ่อก็ไม่เสียใจ
ครับ
ตอนนี้400,000นะครับผมมาให้ได้400,000เลยวัน
เอาเงินมาทำบุญกับวัด400,000
400,000เลยสร้างห้องน้ำนี่
แสดงว่าเขากลับไปลืมตาอ้าปากได้
เขาว่าหลวงพ่อ
ครับ
พูดมีธรรมะธรรมโม
ครับ
พูดแล้วไม่บังคับให้ทำเยอะ
อ๋อเข้าใจละ
มีน้อยทำน้อย
เขาได้สิ่งดีๆไป
การบอกบุญเขาจะไปบอกเป็นหมื่นเป็นแสนเขาศรัทธาเขาทำเองเขางานนั้นหลวงพ่อจนคิดว่าเทวดามาทดสอบหลวงพ่อ
อ๋อเข้าใจละเทวดามาทดสอบจิตใจเรา
ทดสอบให้4 บาทก็เอาถ้าพระบางองค์ไม่ได้เลย
อืม อืม โอ้ยเคว้งทิ้ง
โยม
อืม
4 บาทเอง
อืม
เอาวางมันตรงนั้นน่ะไม่ต้องกล่าวหรอก
<laughs>
แต่หลวงพ่อไม่
ครับ
พากล่าวจนจบเลย
ครับ
ข้าพเจ้าขอน้อมถวายจตุปัจจัย
อ๋อ4 บาทหลวงปู่ก็ให้พรเหรอ
ให้พร
อุ้ย
พากล่าวด้วย
จริงเหรอ ทำบุญแค่4 บาทเองเนี่ยนะ
4 บาทก็หนึ่งตำลึงแล้วเนาะ
หลังจากนั้นคนนี้เอามาให้400,000
400,000
โอ้โห
หลวงพ่อผมรู้ว่าหลวงพ่อชอบ4เที่ยวก่อน4 บาท
ครับ
ตอนนี้400,000นะครับ
ครับหลวงปู่
เราจะไปเรียกร้องเขา
ครับหลวงปู่
การเงินการทองไม่เกี่ยว
ครับ
ก็ให้โยมมาเห็นหน้าเห็นตาก็เจ้า
ไม่ต้องมาทำบุญก็ได้ขอให้มาเจอหลวงปู่พอแล้วขอให้มา
ก็ให้มา
ผมอยากรู้มากเลยแปลกมากได้รับคืออะไร
เป็นคำว่าได้รับนี่เจริญด้วยบารมี
ครับ
เจริญด้วยทรัพย์
ครับ
ถ้าเป็นคาถาเรียกทรัพย์เนี่ยบวกกับความขยัน
บวกกับความขยัน สมมุติว่าวันนี้ผมเองมีชื่อเสียงแล้วหลวงปู่ก็มีชื่อเสียงตอนนี้คนรู้จักเราทั้งประเทศแล้วหลวงปู่ครับเราเปลี่ยนไปไหม
โอ้ไม่เปลี่ยนไม่ได้หลวงพ่ออยู่ในศีลในธรรมต้องรักษาตัวนี้ให้มั่นคง
ไม่มีเย่อหยิ่ง
แต่ว่าโอ้เราพูดผิดไปต้อง เริ่มฉากใหม่ไม่เอา
ครับ
ฉากเดิมนี่แหละ
<laughs> ครับ
ฉากศีลฉากธรรมนี่แหละเนาะไม่เปลี่ยนพูดง่ายๆเน้นที่สุด
เหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิม
มนุษย์ต้องมีศีลห้าข้อท่านใดไม่มีศีลห้าหลวงพ่อก็เรียกคนนั้นว่าคน
ครับ
คนแปลว่า
อยู่ในเนี้ยวนอยู่ในเนี้ยวุ่นวาย
วุ่นวาย คนป่นคนลาบคนแกง
ฟังนะ คนเนี่ยหลวงปู่ท่านสอนว่าคำว่าคนเนี่ยก็คือ วนอยู่ในเนี้ยวุ่นวาย
วุ่นวาย คนป่นคนแกงคนลาบ
คนใช่ไหม คนเนี่ยวุ่นวายก็คือคนเนี่ยคนน้ำให้มันขุ่นเนี่ย
นั่นแหละ
ใช่ไหมอยู่ในตะกอนเนี่ย แต่มนุษย์นี่คือ
ตรงกันข้าม ท่านใดผู้ใดมีศีลห้าข้อห้าประการ
ครับ
หลวงพ่อก็ตั้งชื่อว่า มนุษย์ผู้ประเสริฐคำว่าโกหกมดเท็จหลอกลวงต้มตุ๋นนินทากาเลคนอื่นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ฉันดีไม่มีในสันดานมีแต่ว่า
ครับ อือฮึ
คนนั่งอยู่ทั้งหมดเขาดีหมดแต่ผมไม่ดีคนเดียว
ครับ
อาตมาไม่ดีคนเดียวแต่ว่ามึงคนนั้นก็นี่ไม่เหมือนกูกูดีคนเดียวไม่เอา
ครับ ครับ
ตรงนี้ไม่ใช่ธรรมะของหลวงพ่อ
ครับ เข้าใจแล้วครับหลวงพ่อผมจะนำธรรมะที่หลวงปู่สอนนะครับสอนคน
ช่วยหน่อยเด้อเผยแผ่หน่อย
ครับ ได้ครับหลวงปู่
ให้คนได้ถ้าพูดเหมือนหลวงพ่อพูดได้สักหมื่นคนแสนคนนี่ บ้านเมืองก็คงจะไม่เดือดร้อนมากมาย
ครับคนมีธรรมะในใจนะหลวงปู่เนาะ
หรืออยากให้ดีทั่วประเทศให้มีคำพูดคำเดียวกันไปได้สวยจะตั้งคณะกรรมการผู้ใหญ่กำนันทั้งหลายเขาก็มีศีลมีธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบกันไม่มีนักเลงมีแต่คนศีลคนธรรมโอ้ปกครองกันก็ง่ายขึ้นดีขึ้น
ที่คุณได้เห็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเป็นแค่เศษเสี้ยวความเมตตาหนึ่งที่ผมได้ถ่ายทอดให้คุณเห็นครับบอกได้เลยว่าถ้าคุณได้ไปเห็นหลวงปู่สอนอัฏฐโกสโรได้ด้วยตัวของคุณเองคุณจะรู้ได้เลยครับว่าพระเกจิท่านนี้เป็นพระที่มีเมตตาควรค่าแก่การกราบแทบเท้าอย่างแท้จริงครับและสุดท้ายนี้ผมขอบอกบุญไว้ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายนที่ถึงนี้ย้ำวันที่19พฤศจิกายนที่ถึงนี้นะครับจะมีงานกฐินใหญ่ที่วัดโคกสะพานขาววัดของหลวงปู่สอนครับใครที่อยากจะไปร่วมบุญนะครับผมโปรดิวเซอร์ยุงน้องเหมยลี่แม่น้อง misqieen รวมถึงทีมงานและพี่น้องของผมนะครับจะไปร่วมถวายผ้าไตรจีวรในงานกฐินครั้งนี้ด้วยและปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับที่น้องทุกคนร่วมถวายเนี่ยจะนำไปร่วมกันสร้างกุฏิพุทธประวัติที่เป็นวัตถุสถานนะครับรูปเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะทรงม้านะครับออกผนวดซึ่งในภายหลังนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ตรัสรู้กลายเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองผมบอกเลยครับว่ากุฏินี้งดงามยิ่งนักแต่น่าเสียดายครับกุฏินี้สร้างมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จสักทีเพราะยังขาดเงินค่าใช้จ่ายและปัจจัยอีกมากมายพอสมควรครับดังนั้นผมขอเชิญชวนพี่น้องแล้วกันนะครับใครที่อยากร่วมบุญในการสร้างวัตถุสถานกุฏิพุทธประวัติองค์นี้ให้เสร็จสามารถร่วมบุญถวายปัจจัยได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ครับนี่เป็นบัญชีของทางวัดโดยตรงนะครับและถ้าใครอยากไปพบกับหลวงปู่สอนไปร่วมบุญกับท่านโดยตรงไปเจอผมและน้องเหมยลี่นะครับได้ที่วัดโคกสะพานขาววันที่19พฤศจิกายนนี้เวลา 11 โมงเช้านะครับไปร่วมบุญกฐินทำบุญร่วมชาติในครั้งนี้ร่วมกับหลวงปู่สอนนะครับยังไงผมขออนุโมทนาสาธุร่วมกับพี่น้องทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยขอทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้เป็นเศรษฐีชาตินี้และได้เกิดมามีบุญญาธิการทุกชาติไปครับสาธุครับ